สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ มาดูดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวหญิงเห็นแล้วหญิงจะตอบกลับไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆประจำเดือนก่อนนะคะ ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่กรกฎนะคะ วันที่สองตุลาคมนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่กันวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ตุลวันที่สิบแปดตุลาคมนะคะ แล้วก็พุธนะคะย้ายเข้าสู่พิจิกนะคะ วันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะคะ แล้วก็อังคารย้ายเข้าสู่พิจิกนะคะ วันที่สิบหกตุลาคมนะคะ พุธย้ายกลับมาตุลนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ พุธหมุนนะคะ วันที่ยี่สิบสองตุลาคมถึงยี่สิบแปดนะคะ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนี้นะคะ ดาวพุธนะคะยังอยู่ในเรือนของพิจิกอยู่นะคะ แล้วก็พุธพักนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะคะ ถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ อังคารเสิร์ชนะคะ แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถึง ปีหน้าเลยนะคะ สี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เสาร์พักนะคะ ถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะ มฤตยูพักนะคะ ถึงวัน ยี่สิบ ยี่สิบเก้ากันยายนนะคะ ที่ผ่านมาถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ พฤหัสมนนะคะ วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ตุลาคมถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การที่ดาวพักมุนนะคะ แล้วก็เดินผิดปกตินะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงปลายเดือนที่มีน่าจะมีปัญหาหรือเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะทีเดียวนะคะ คน ลัคนาราศีกรกฎนะคะ คือจันทร์เขาเดินปกติอยู่แล้วสองวันครึ่งนะคะ แต่คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็จะมีเรื่องต่างๆเข้ามา อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีเรื่องเรื่องเข้ามาให้บางวันก็เป็นเรื่องการเงิน บางวันก็เรื่องการงานอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณกรกฎนะคะ เราก็มาดูเรื่องการเงินอ่าไม่ใช่ คุณกรกฎดูเรื่องทั่วไปกันก่อนนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ดาว ผู้ใหญ่นะคะ เป็นอุด เขาเดินผิดปกติกุมลัคนานะคะ ที่จริงแล้วอ่ะเขาเอ่อ เป็นดาวฤกษ์ด้วยนะคะ มันจะมีปัญหาเข้ามานะคะ แม้มีมันมีมาตรฐานใหญ่ จริงๆแล้วอ่ะคนลัคนาราศีกรกฎอ่ะ ถ้าคนที่ทำงานอยู่เขาจะมีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่อยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ไม่ค่อย เอ่อต้องระมัดระวังนะคะ แต่ว่าพอมันมากลุ่มลัคนาเนี่ย ที่จริงมันเป็นมาตรฐานใหญ่ทีเดียว แต่ว่าพอมันเป็นมันเดินผิดปกติเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่นะคะ แล้วเรื่องศัตรูคู่แข่งการกลั่นแกล้งต่างๆนะคะ แต่บางคนนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่พฤหัสพักนะคะ พฤหัสพฤหัสมนนะคะ และบางทีคำตอบหรือว่าการช่วยเหลือของผู้ใหญ่นะคะ ก็อาจจะมีความล่าช้าอยู่พอสมควร ซึ่งเรื่องต่างๆนี้อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินจริงๆแล้วอ่ะ เดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนช่วงที่ ดาวอาทิตย์ที่จริงการเงินมันจะมีเงินก้อนเข้ามาเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่พอ เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มีเงินเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ก็มีเงินจ่ายออกไปนะคะ ก็ยังมีเงินหมดอยู่นะคะ แต่พอดีอ่ะเขา ดาวอาทิตย์นะคะ เขาก็แรงกับดาวราหูด้วยไง เป็นเกษตรบดีเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ตามหวังสักเท่าไหร่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ มี เดินเข้าเรือนสหชะนะคะ ต้อง สงสัยนะคะ จะต้องมีการใช้เงินไปกับการเดินทางซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรือนสหชะเนี่ย ก็อาจจะมีเงินไปกับเพื่อนนะคะ เที่ยวกับเพื่อนจับจ่ายใช้สอยเข้าสังคมนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ดาวการเงินนะคะ ก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะ ช่วยเหลือเรื่องเจ้าชะตานะคะ ซึ่งก็มีเงินเข้ามา บางทีเพื่อนฝูงก็อาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ซึ่งอาจจะได้เงินมาปุ๊บปั๊บทันด่วน แต่ก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายออกไปจากการท่องท่องเที่ยวเดินทางนะคะ หรือว่าการเข้าสังคมต่างๆนะคะ เรื่องการเงิน ซึ่ง การเงินนั้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าในเดือนนี้นะคะ มีการเดินทางที่มีความเป็นคนละภูมิภาคนะคะ หรือว่ามีการเดินทางต่างประเทศนะคะ อาจจะบางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องการเดินทางไปกับการทำงานด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องมีการเจรจานะคะ แต่ว่า คนกรกฎบางคนต้องระวังเรื่องปากเสียงนะคะ ปากเสียงต่างๆด้วยนะคะ กับคนที่ทำงานอยู่อะค่ะ ก็ต้องระวังเรื่องปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าบริวารต่างๆหรือลูกหลานนะคะ ในช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าช่วงตั้งแต่วันที่ ที่จริงมันจะเป็น อืมช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะต้องให้ระมัดระวังแล้วก็ กลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทด้วยนะคะภายในครอบครัวนะคะการปากเสียงหรือว่า บุตรหลานในครอบครัวนะคะ เ เรื่องคู่ครองนะคะ เรื่องคู่ครองก็ในช่วงนี้นะคะก็คู่ครองบางคนก็อาจจะห่างๆกับคู่ครองนะคะแต่ว่าคู่ครองมีการเดินทางต่างถิ่นบ่อยนะคะแต่ว่าเขาเดินทางแล้วเขาก็ให้ผลประโยชน์ที่ดีนะคะแต่คิดว่าคนกรกฎบางคนอาจจะได้มรดก นะในบางคนอาจจะมีเรื่องมรดกหรือได้มรดกมากระทันหันนะคะ ซึ่งเขามีโชคเขาเขามีเกณฑ์อยู่แล้วเพราะว่าราหูเป็นอยู่ในภพมรณะเป็นเกษตรบดีเนาะแต่ว่ามันมีเสาเข้ามาด้วยก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ แต่ทีนี้เรื่อง บอกว่าเรื่องคู่ครองหรือคู่ค้านะคะต้องอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่ามีการ เดินทาง มีการเดินทางติดต่อนะคะ เรื่องการงานนะคะเรื่องการงานในเดือนนี้อาจจะมีงานให้เกี่ยวกับการช่วยเหลือภายในครอบครัวนะคะต้องมีงานช่วยครอบครัวหรืองานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆมีงานที่มีการช่วยเหลือและทำเพื่อคนอื่นซะส่วนใหญ่นะคะในเดือนนี้ แต่ว่าในเดือนนี้นะคะคนลัคนากรกฎนะคะก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปไปขอพรนะคะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ บอกเราว่าเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องต่างๆอาจจะมีโชคนะคะก็อาจจะขอโชคลาภต่างๆได้นะคะในเดือนนี้เนาะ เรื่องการเงินนะคะมีโอกาสนะคะมีโอกาสเสี่ยงโชคนะคะ วันที่คนลัคนากรกฎควรระมัดระวังนะคะก็จะเป็นวันที่ สิบสอง สิบสาม นะคะแล้วก็วันที่ เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามวันที่สี่นะคะของคุณลัคนากรกฎนะคะมีเพียงเท่านี้นะคะถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ